เอาละเจเม่ด่านนี้รู้สึกว่าต้องใช้ความเร็วเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นเราจะใส่หน้ากากกันกระแทกไว้นะลูกพร้อมหรือยังพร้อมแล้วก็ไปโลด ความเร็วเป็นที่หนึ่ง แต่ก็ไม่ถึงฝั่งฝันโฟ มันเร็วได้แค่นี้เหรอวะมันเร็วได้แค่นี้แหละมันเร็วได้ทำไมมันเร่งเครื่องแล้วมันไม่ไปวะเนี่ยโอเคได้แบบนี้ได้เส้นชัยมาแน่ เดี๋ยวตัวไปครับเอาโอเคโอเคพุ่ง speed แบบความเร็วแสงยกล้อนิดนึงล็อกหลบ มันก็ยังยิงโดนอยู่ดีไปครับผมไปครับไปได้อยู่ได้อยู่ออกขวามานิดหน่อยล็อกหลบอย่างเซ็กซี่รถไปแล้วแต่ตัวยังห้อยตรงติ่ง เราต้องออกทางขวานิดนึงนะเจมมี่นะออกขวาหน่อยออกขวาหน่อย ไปขวาเลยไปขวาเลยไปแบบขวาเลยขวาเลยแล้วก็ค่อย แม่งไงไปกันต่อครับ สุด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 ดอกนี้สุดสุดไปทางซ้ายขวาไม่ได้ก็ไปซ้าย ซ้ายก็มีที่ให้เหรอวันเนี้ยไปให้สุดแล้วหยุดที่เส้นชัย เย้ เอาละจิมมี่พร้อมหรือยังเพราะว่าด่านต่อจากนี้ไป <laughs> มันต้องเริ่มจากตรงไหนวะเนี่ยโอ้มันหลายทางมากเลยโอเคมีระเบิดแตกไปแล้วหนึ่งลูกก็น่าจะโล่งใจไปแล้วล่ะไปจิมมี่แต่ที่แน่ๆเราต้อง checkpoint ตรงนี้ก่อน checkpoint เสร็จไปไหนต่อลงล่องนี่อ่ะใช่ล่ะใช่เฉยเลย โอ้โห ลูกธนูมาจากไหนเยอะแยะเนี่ยเดี๋ยวตกลงไปตกลงไปมีอะไรมีหนามไง ไปจิมมี่แหมพอเรารู้หลักรู้แหล่งแล้วเราก็จะรีบไปได้นะเพราะว่าข้างทางนี้ไม่ใช่ว่าตกลงไปแล้วคอหักนะตกลงไปนี่อัก กำลังสาธยายให้ลูกฟังเลย โอเคเหลือแค่จอนคนเดียวแล้วเดี๋ยว checkpoint ให้โอเค checkpoint เรียบร้อยนะครับไปครับผมด้านบนนี้รู้สึกว่าจะมี กงจักรหมุนติ้วหมุนติ้วอยู่อันหนึ่งเราจะต้องหักหลบมันไปทางซ้ายก่อนที่มัน เจ้าขาผมไปแล้วแล้วไปไงตอนโอ้ไปถังน่องเลยไม่หรอกจริงๆผมคิดถึงลูกผมแค่อยากมาเริ่มต้นใหม่นะเอาล่ะเจแม่เราต้องเลี้ยวซ้ายแต่ว่าดูจังหวะกงจักรนี้ไปก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยเลี้ยวแล้วก็ขึ้นไปเลยเพื่อที่จะ checkpoint เรียบร้อยแล้วก็ล่วงไปเลยโอเคดีที่มันมาเริ่ม save ด้านบนไปครับผม สบายมากมันจะไม่สบายตรงที่มันมีหน้าไม้เยอะๆนี่แหละโอ้โห โอ้โห save อยู่นั่นนะ ขอเอื้อมแขนกระดึบแขนไปได้ไหม save พอดีว่าแขนนิ้วก้อยมันไปสะกิดตรง save พอดีเลยก็ได้เริ่มตรงนี้นะครับแต่ว่า ก็มาได้แบบชิวๆแต่กรงจักร มันไม่เหมือนชิวเลยนะ ไอ้เจเม่ เพิ่งเริ่มหลบลูกปืนปั๊บหลบกงจักรปุ๊บแล้วก็ละลายไปเลยอะไรวะเนี่ยปุ๊บปั๊บโอเคยังรอดไปได้แล้วก็ checkpoint ใหญ่ checkpoint ใหญ่อยู่ด้านหน้า checkpoint save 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 นิดเดียวว่ะไอ้ตายเหอะมัน save ไว้ เอ้าจิมมี่หายจิมมี่โดดซ้อมโอเค แสดงว่าตรงนี้เราจะช้าไม่ได้นะจิมมี่เราต้องรีบปั่นไป โลดโอเค save เอาละทางตรงนี้เราต้อง speed ขึ้นไปนะจิมมี่ โอเค แล้วมันต้องเบรกด้วยไม่ได้เบรกจริงด้วยแต่ว่าโอ้โห ยางนี่เป็นอย่างกันเหล็กหนามแล้วโอ้โห โอ้โอ้ ไม่เป็นไรเมื่อกี้นี้ยางแบนก็เลยอยากจะเริ่มใหม่อะนะไม่ได้ตั้งใจอยากจะตายแล้วมันจะเยอะไปไหนวะเนี่ย หน้าบงหน้าบายเนี่ย <laughs> ตัวกูจะเป็นเม่นอยู่แล้วโอเคโอเคล็อกหลบอย่างเซ็กซี่ล็อกหลบอย่างเซ็กซี่แล้วก็เข้า checkpoint อย่างรวดเร็วไหมรวดเร็วไหมไปถึงโอเคเมื่อกี้นี้เลี้ยวเบ้ไปหน่อยเลี้ยวเบ้ไปหน่อยรอบนี้เลี้ยวตรงเลี้ยวตรงแน่นอนเลี้ยวตรงแต่ว่าตายก่อนกลางอากาศ เราต้อง เล็งเหลี่ยมดีๆนะครับการที่เราจะผ่านตรงนี้ไปได้ มันต้องมี ความอดทนนิดนึง จะไม่อดทนแล้วเนี่ยตอนนี้ เอาละครับ โอเคผ่านมาได้แล้วก็ยังมีชีวิตอยู่รีบปั่นกันไปรีบปั่นกันไปเอา save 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 แล้วเลย save แล้วก็ตายต่อมันไม่โอกาสเลยหรือไงวะเนี่ย <laughs> ชีวิตจงใช้ชีวิตให้คุ้มมากกว่านี้ checkpoint เรียบร้อยชีวิตเรามันมีค่าแค่ไม่กี่วิเองเหรอวะเนี่ยเอ้าจิมมี่ มันมาจากไหนเยอะแยะมาเนี่ยตรงบนนี้คิดว่ามันไม่มีอะไรแล้วเราต้องรีบปั่นขึ้นไปเพราะว่าไม่รู้ว่าจะมีอะไรเด้งดึงมาเราบ้างโอเคด้านหน้านี้รู้สึกว่าจะเป็น เส้นชัยล้อหลุดด้วย เสียงด้านหน้านี้มันฉิบฉับฉิบฉับมากเลยเราต้องค่อยๆไป โอเค checkpoint ไอ้ฉิบฉับมันไม่โดนเราหรอกลูกพ่อคำนวณมาเรียบร้อยนะลูกนะ แต่โดนอันนี้ลืมคำนวณไปนิดหน่อย เมื่อกี้นี้แค่ warm เฉยๆโอเคเราไปแบบรวดเร็วเลยละกันนี่ปั่นแบบจี้จี้ปั่น เพราะว่าเนี่ยเราค่อยๆละม่อมไปดีกว่าเรารีบเกินไปแล้วรู้สึกว่าไอ้ตะขอนี่มันเป็นอุปสรรคกับเรามากเลยเพราะฉะนั้นเราจะออกซ้ายนะออกซ้าย ผ่านได้เฉยเลยแล้วก็เราต้อง checkpoint แต่ตอนนี้2ดอกนี่มาอยู่กับเรา <laughs> โอเค ยังอยู่ครบอยู่ครบใช่ไหมอยู่ครบใช่ไหมลูกอยู่ครบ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 หลบหลบหน่อยหลบหน่อยก็ดีแต่มันยิงมายิงมาไม่หยุดไม่ยั้งยิงมาไม่หยุดไม่ยั้งด้านหน้ามี save มี save แต่ก็มีกงจักรมีกงจักรเรารีบไปจากตรงนี้ก่อนเถอะลูกโอเครอดรอดอยู่รอดรอดสบายมาก โอเคชิวๆมี checkpoint ให้ แต่มันก็ไม่มีหมู่บ้านแล้วนี่เป็นทางไปหมู่บ้านใช่ไหมด้านหน้ามันยกๆเยกๆแปลกๆนะลูกนะมันเหลี่ยมนิดนึงนะรู้สึกว่าไอ้ตรงนั้นมันจะเป็นไบโพล่านะไอ้ไม้กระดกนั่นน่ะแต่ว่าทำไมเราปั่นไม่ไปวะเนี่ยมันลื่นอย่างนั้นน่ะแหละมันลื่นเราต้อง landing ขึ้นนะลูกนะ landing ขึ้น โอเคโอเคโอเคขึ้นไหมไม่ขึ้นตั้งลำใหม่เลี้ยวกลับปั๊บ ไปลูก มันไม่ไปเลยลูกพ่อโถ่เอ้ยมันมาติดอะไรอยู่ตรงนี้วะเนี่ยโอเคกลับก่อนกลับก่อนกลับก่อนเราต้องแบบปั่นมาเร็วๆเลยพร้อมหรือยังจิมมี่ Let's go โอเคถึงเรียบร้อยแต่ไอ้ตรงนี้ยังไงไอ้ตรงนี้ยังไงไอ้ตรง อุตส่าห์ผ่านตรงนั้นมาได้ เอาละจิมมี่เราต้องควบให้เร็วกว่านี้ ควบให้เร็วกว่านี้แล้วก็ผ่านมาตรงนี้ได้โอเคโอเครอดไอ้ไม้ไบโพล่านั้นไปแล้วก็ checkpoint เล็กแต่ยังไม่ save นะฮะยังไม่ save เราต้องค่อยๆไปนะครับยังอีกไกลเลย save ยังอีกไกลแต่ว่ารู้สึกว่ามันมีปืนใหญ่ด้านหน้านะเนี่ยใช่ไหมต้องใช้แน่ๆตรงนี้มี speed เราต้อง speed ขึ้นเขาไปโลดไปโลด speed อีก ได้แค่นี้เหรอวะแค่นี้เหรอวะ รถพ่อมันไม่แรง รถพ่อมันไม่แรงพอหมดแรงลูกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพ่อขอ landing ก่อนพ่อขอ landing ก่อน เรามาเริ่มตรงนี้ไว้โอเคมาแล้วจับแน่นๆนะลูก โอเค โอเคถึงไหม ขึ้นตรงนี้แล้วกันนะ ตรงนี้แล้ว ขึ้นไม่ได้เลยมันไม่มีในตัดเหรอฮะจักรยานนี่มันไม่มีในตัดจริงๆเหรอฮะอีกสักรอบนึงแล้วกันผมรู้สึกว่ามันน่าจะไม่มีความเป็นไปได้เลยที่จักรยานอย่างเรานั้นจะสามารถ ปั่นขึ้นไปบนนั้นได้นะ โอเค มันได้แค่นี้จริงๆซิกแซกซ้ายขวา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 ไต่ไต่ไต่ขึ้นไปไต่ขึ้นไปไต่ขึ้นไปอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวซ้ายขวาขวาซ้ายขวาขวาซ้ายขวา yes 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 ผ่านแล้วจะแม่บอกแล้วแค่นี้ถ้าเราผ่านไม่ได้เราก็อย่าหวังที่จะเป็นราชานักปั่นอันดับหนึ่งอะไรวะเนี่ย ราชานักปั่นอันดับหนึ่งของโลกอะไรวะนั่นแหละ แล้วอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันต้องไปยังไงตรงนี้มันยากมากเลยนะเราต้องตุ้งแงนตรงนี้ไปแล้วก็ตกตรงสะพานอย่างนั้นนั่นแหละเฮ้ยมันยากเกินไปมันจะ impossible เดี๋ยวนะเอ๊ะ มันบอกว่าเป็นทางจักรยานมันมีทางจักรยานเขาไม่บอกโอเคตรงนี้แหละเป็นทางจักรยานนี่ชิลดีนะตรงเนี้ย ให้มาตรงนี้ก็ มันมีปืนใหญ่ยิงมามีปืนใหญ่ยิงมาล็อกหลบอย่างเซ็กซี่แล้วก็รีบเลี้ยวเลี้ยวเลยเลี้ยวเลยหลบปืนใหญ่หลบปืนใหญ่แล้วก็เราต้องไต่สะพานนี้ไปอย่างนั้นน่ะแหละเกิดปุยมุยมันเกินปุยมุยเราชิดซ้ายมันไม่น่าจะถึงมั้งเนี่ยคงจักแหละไปจิมมี่ โอเค มันยังมีหน้าไม้ดักได้ แต่ว่าตรงนี้เราจะไปยังไงวะเนี่ยเราต้องรีบปั่นซิกแซกนิดนึงได้ไหมเพื่อที่จะไม่ให้ไอ้นี่มันเยอะเย้ยแขนหายปั่นแล้ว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 เร่งเครื่องเลยเร่งเครื่อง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 ผ่านมาได้แล้วไปนะจิมมี่จิมมี่เดี๋ยวพ่อจะรีบออกไปแต่ มันขุมยากแขนพ่อไม่มีพ่อไม่มีแขนพ่อไม่มีอะไรไม่มีทั้งเตือนเลยไปปั่นเร็วปั่นแบบรวดเร็วปั่นแบบรวดเร็ว แบบรวดเร็วออกข้างออกข้างก่อนออกข้างก่อนระวังกงจักรไม่นะจิมมี่ พ่อขอโทษที่พ่อต้องทิ้งลูกไปพ่อเหลือขาเดียวนะลูกพ่อเหลือขาเดียวเหลือขาเดียวขอ save ก่อน save ก่อนแล้วเส้นชัยอยู่ด้านหน้าเส้นชัยอยู่ด้านหน้าแล้วพ่อจะไม่ทำให้ลูกผิดหวังเป็นเด็ดขาดนะจิมมี่นะพ่อจะไม่ทำให้ลูกผิดหวังพ่อจะรีบไป save ไป save ไป save ถึงไหมเนี่ย เราจะเข้าเส้นชัยไปด้วยกันนะลูกนะเฮ้ยมันมีปืนยิงมาด้วยเราต้องขึ้นท่อใช่ไหมขึ้นท่อขึ้นไปบนท่อ กูยังไม่ถึงท่อเลยเพราะมันจะลำบากขนาดนี้นะเอาละครับค่อยๆไปนะครับผม ชิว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 บิวบิวกิ้วกิ้วดูดูดิวดิวอะไรเนี่ยระเบิด ผมช้าไม่ได้ครับพี่ครับผมต้องรีบไปนะโอเค รีบไปรีบไปเลยรีบไปเลยจิมมี่เราต้องรีบไป speed อยากจะเอาล้อจักรยานไปอุดรูปืนใหญ่ไว้จังเลยอย่าย่อท้อต่อความลำบากถ้าแค่นี้เราไม่ผ่าน เราก็จะตายไงมันยากจริงอ่ะโอเคครับเราต้องใจเย็นๆนะครับ ไม่ทันหรอก มันระเบิดตรงนี้มันเราเข้าในรูนี้ได้ไหมเข้าในรูนี้ ไม่นะแขนไม่เหลือแล้วแต่ยังไปได้ยังไปได้แขนไม่เหลือแต่ยังไปได้มุดท่อแบบ มองไม่เห็นอะไรเลยเข้าไปเส้นใจย่านเข้าแบบไม่สมประกอบอีกแล้ว
Baby, cause you baby, cause you baby crazy, I'm crazy, why you leave me? โอ้ก็ทำให้เธอมาทำแบบนี้